แล้วก็ดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อยรวมทั้งเครื่องเรือนด้วยนะ เครื่องเรือนอันไหนชำรุดหรือว่าเสียหายเธอก็จดรายชื่อมาจะได้ส่งช่างไปซ่อมแซม
ค่ะ
คงจะดีใจเลยสิ ที่คำสั่งไม่ให้เธอไปยุ่งที่ตึกนั้นน่ะเป็นอันว่ายกเลิกไปได้
เดี๋ยวถ้าจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเธอก็กลับกันไปก่อนนะจ๊ะ ฉันจะเลยไปดูอะไรข้างหลังซะหน่อย
พี่กล้าพูดอย่างมั่นใจแล้วว่า ไม่มีผู้หญิงคนไหนอีกแล้วในโลกนี้ที่น่ารักแล้วก็ พร้อมสำหรับพี่นอกจากม่านแก้ว
แก้วกราบขอบพระคุณในความเมตตาของคุณใหญ่มากค่ะ แต่แก้วเป็นคนต่างเชื้อชาติกับคุณใหญ่ และ ฐานะศักดิ์ตระกูล แก้วก็ต่างกับคุณใหญ่อย่างเทียบกันไม่ได้เลย
นั่นมันไม่สำคัญหรอกนะ สำคัญอยู่แต่ว่า แก้วมีใจรักต่อพี่หรือเปล่าเท่านั้น บอกพี่หน่อยสิจ๊ะ ว่าใจแก้วรู้สึกยังไงต่อพี่ ตอบสิว่าแก้วรักพี่ แก้วเป็นหญิงคงไม่กล้าเอ่ยคำนะ เอาเป็นว่า ถ้าแก้วรักพี่จะพยักหน้าพี่รับรู้บ้างได้ไหม
แอบมานั่งอยู่ที่นี่กันเอง
คุณแม่ครับคือ ผม
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ม่านแก้ว ฉันมีเรื่องจะคุยกับลูกฉัน หล่อนไปที่อื่นก่อน
เจ้าค่ะ
ใหญ่ ลูกกำลังจะบอกแม่ว่าลูกรักนางนั่นใช่ไหม
ครับคุณแม่ ผมกับม่านแก้วรักกันนะฮะ
ก็จะแปลกอะไรล่ะลูก ในเมื่อเป็นความประสงค์ของลูกแม่ก็ไม่ขัดขวาง
คุณแม่ นี่หมายความว่าคุณแม่
<laughs> ม่านแก้วยังสาวยังสวย ลูกเองก็ยังหนุ่มยังแน่น เมื่ออยู่ใกล้ชิดกัน นี่เหรอจะไม่หลงไหล แม่จะไม่ว่าอะไรหรอกลูก ถ้าลูกจะลองลิ้มชิมรสความสาวของม่านแก้ว เมื่อสมใจแล้ว แต่ว่าสมปรารถนาแล้ว ลูกก็ทิ้งมันไปซะ
คุณแม่เข้าใจผิดนะฮะ เข้าใจผิดมากเลยฮะ ผมรักม่านแก้วด้วยใจจริง และปรารถนาที่จะแต่งงานกับเธอ ไม่ใช่แค่ความปรารถนาเพียงชั่วแล่นนะฮะ
ไม่ได้
ทำไมฮะ
เพราะลูกมีคู่มั่นแล้ว แม่จะไม่ยอมไปถอนมั่นหนูวิไลเพราะแม่เป็นคนไปสู่ขอเขาเอง แม่ขายหน้าเขา
แต่น้องวิไลก็รู้ว่าผมไม่ได้รักเธอนะฮะ เพราะผมไม่เคยแสดงออกกับเธออย่างที่ผมแสดงกับม่านแก้วเลย เอาละฮะ ถ้าหากว่าคุณแม่ยุ่งยากใจ ผมจะไปกราบเรียนเจ้าคุณลุงด้วยตัวของผมเอง ว่าน้องวิไลไม่ได้เสียหายอะไร แต่ที่ผมไม่อาจแต่งงานกับเธอได้เพราะผมมีคนรักอยู่แล้วฮะ
นั่นแหละมันเป็นเรื่องเสื่อมเสียล่ะลูกไม่คิดเหรอว่าหนูวิไลจะอับอายขายหน้าแค่ไหนฮะ คนรักสลัดรักยังไม่พอยังหันไปคว้าผู้หญิงต่ำสักต่างชาติต่างภาษามาแทนแสดงว่านางนั่นมันเหนือกว่าหนูวิไลไม่ได้เป็นไปได้ดียังไงแม่จะเอานางมาเป็นสะใภ้ไม่ได้
แต่ฉันรับ ฉันยินดีที่จะรับม่านแก้วไว้เป็นลูกสะใภ้อย่างเต็มใจ
ท่านเจ้าคุณคะ
ฉันยืนฟังอยู่นานแล้ว ฟังตั้งแต่เธอเริ่มยุใหญ่ให้มันทำลายม่านแก้วแล้วทิ้ง แต่เสียใจนะ ที่ต้องทำให้เธอผิดหวัง เพราะว่าบังเอิญใหญ่น่ะมันเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็มีจิตใจสูงยิ่งกว่าแม่ของมันซะอีก
ท่านเจ้าคุณกำลังด่าดิฉันนะ
ฉันอยากจะทำยิ่งกว่าด่าซะด้วยซ้ำไป ถ้าฉันไม่คิดสักนิดนึงว่ามันเป็นการทำลายชื่อเสียงเกียรติยศของตัวเอง อย่านึกนะ ว่าเจ้าคุณกรมภักดีเนี่ยมันจะโง่เง่าซะจนไม่รู้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เธอร้ายกาจกับหนูม่านแก้วมันแค่ไหน แต่ที่ฉันไม่พูดเนี่ย ก็เพราะฉันคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยไอ้ความดีของม่านแก้วเนี่ยมันอาจจะชนะจิตใจของเธอได้ <laughs> ฉันกลับคิดผิดถนัด จิตใจของเธอเนี่ยมันหนาไปด้วยมิจฉาทิฏฐิซะจนความดีนี่ไม่อาจจะลบล้างได้ เพราะฉะนั้น ฉันเห็นจะต้องยื่นมือเข้ามาจัดการสักที
จัดการอะไรคะ
ฉันจะจัดการให้ใหญ่มันได้แต่งงานกับหนูม่านแก้วอย่างสมเกียรติที่สุด และก็นับแต่นี้ต่อไป อย่าให้ฉันได้รู้นะ ว่าเธอร้ายกาจกับหนูม่านแก้ว ถ้าไม่งั้นแล้วก็ จะได้เห็นดีกัน